สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะในกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทางโรงเรียนของเราไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นคุณครูก็เลยจัดกิจกรรมเชิญชวนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะในรูปแบบของกิจกรรมวันลอยกระทงแบบออนไลน์นะคะกิจกรรมที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้นะคะก็คือนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงซึ่งในปีนี้กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยจะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะนักเรียน กิจกรรมที่คุณครูจัดเนี่ยนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรม ลอยกระทงออนไลน์เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปแบบการจัดกิจกรรม วันลอยกระทงออนไลน์ให้กับ นักเรียนทุกห้องเรียนเลยในไลน์กลุ่มนะคะตามห้องเรียนต่างๆข้อที่2ก็คือกิจกรรมการวาดภาพระบายสีอันนี้ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนหรือว่าคุณครูประจำชั้นจะจัดกิจกรรมตามความเหมาะสมของวัยของเด็กอาจจะเป็นการแค่ระบายสีกระทงกิจกรรมวันลอยกระทงหรือไม่ก็เด็กป .4 ป .5 ป .6 ก็สามารถที่จะ วาดรูปกิจกรรมวันลอยกระทงได้เองได้อันนี้ขึ้นอยู่กับ ช่วงชั้นหรือ ตามความเหมาะสมของครูผู้สอนก็แล้วกันนะคะขอให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีก็แล้วกันนะคะต่อไปก็คือกิจกรรมการตอบคำถามใน Google Form รับเกียรติบัตรนะคะ คุณครูวรชัยก็ออกข้อสอบ กิจกรรมเกี่ยวกับความรู้วันลอยกระทงมาให้10ข้อนะคะ คุณครูบัญญัติก็ทำเกียรติบัตรในรูปแบบของ Google Form ให้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยที่ช่วยกันจัดกิจกรรมนะคะส่วนคุณครูสุกิตาก็จะหาเกี่ยวกับเนื้อหาความรู้ต่างๆมาให้สอนนะคะทีนี้ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมตอบคำถามใน Google Form เนี่ยนะคะจะออกก็แบบทดสอบเนี่ย10ข้อ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือนักเรียนสามารถหรือบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะทำข้อสอบได้8ข้อก็ได้รับเกียรติบัตรทันทีเลยนะคะในรูปแบบของ ออนไลน์นะคะ ก็จะส่งเกียรติบัตรไปในเมลของท่านนั่นเองนะคะต่อไปก็คือเป็นกิจกรรมชมคลิปวิดีโอให้ความรู้นะคะ ในช่อง YouTube ของคุณครูกฤตพรที่คุณครูจะให้ความรู้นักเรียนในเป็นลำดับต่อไปนะคะนอกจากคุณครูจะให้คลิปความรู้ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีวันลอยกระทงแล้วนักเรียนก็สามารถ นักเรียนสามารถไปเปิดดูคลิปวิดีโอให้ความรู้ใน YouTube ของ สองท่านอื่นๆได้นะคะเราก็ไม่ว่ากันนะคะทีนี้ประเพณีวันลอยกระทงคุณครูบอกแล้วว่าปีนี้จะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายนตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ จะอยู่ในช่วงของเดือน 11 กลางเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 เป็นฤดูที่น้ำหลากนะคะเด็กๆนะคะพระจันทร์ก็จะเต็มดวงถ้าขึ้น 15 ค่ำเนี่ยพระจันทร์ก็จะเต็มดวงนะคะในแม่น้ำเนี่ยก็จะเห็น น้ำเนี่ยที่ใสสะอาดนะคะเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยส่องลงมาในเวลาตอนกลางคืนจะเห็นถึงบรรยากาศของความสวยงามเหมาะแก่การลอยกระทงนะคะเขาบอกว่าในพิธีเดิมการลอยกระทงเรียกว่าพระราชพิธีจองประเรียงถ้าคุณครูอ่านผิดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะมีการชักโคมลอยโคมซึ่งเป็นประเพณีของพราหมณ์เพื่อบูชาพระอิศวรนะคะและก็พระนารายณ์และพระพรหมนะคะคนไทยก็เคยรับเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมต่างๆอย่างเงี้ยขึ้นมา เข้ามาเกี่ยวข้องในด้วยในศาสนา ก็คือเกี่ยวกับการยกโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะพระจุฬา มณีณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะคะการลอยโคมถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธบาทณหาดทรายแม่น้ำนัมมทานนทีประเทศอินเดียนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าประวัติ ในสมัยนะคะสุโขทัยเนี่ยการลอยกระทงเนี่ยตามสายแม่น้ำเนี่ย มีนางนพมาศเนี่ยเป็นสนมเอกของพระร่วงเนี่ยเจ้ากรุงสุโขทัย คิดทำกระทงในรูปแบบดอกบัวและรูปแบบต่างๆเพื่อถวายพระร่วงนะคะทรงให้ลอยกระทงตามสายแม่น้ำนะคะ ต่างๆนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าในหนังสือตามตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยบอกว่าพระร่วงตรัสว่านะคะ แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับกษัตริย์ ในสยามประเทศถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญ เดือน 12 ให้ทำโคมลอยเป็นรูปแบบดอกบัวเพื่ออุทิศ สักการะบูชาพระพุทธบาทนะคะนักเรียน ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมทุกปีทุกจังหวัดนะคะเมื่อขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เนี่ยก็จะถึงประเพณีลอยกระทง แต่ในปีนี้นะคะเด็กๆก็ทราบอยู่ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นช่วงของสถานการณ์โรคระบาดคุณครูก็ไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะให้มีการจัดกิจกรรม ตามสถานที่ต่างๆเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะเด็กๆก็คอยติดตาม ฟังสถานการณ์ของการประกาศของบ้านเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับทางโรงเรียนของเราในปีนี้คุณครูก็จัดกิจกรรมแบบในรูปแบบของการให้ความรู้ในคลิปวิดีโอการลอยกระทงแบบออนไลน์นะคะการตอบคำถามนะคะเพราะเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ประมาณแค่นี้จริงๆนะคะ เด็กๆดูนะคะ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะประเพณีนี้กำหนดขึ้นก็บอกว่าเพื่ออะไร นอกจากเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยแล้วก็บอกว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยเพื่อสะเดาะเคราะห์ค่ะนักเรียนและเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำต่างๆที่เราเนี่ย ใช้ประโยชน์นะคะใช้ดื่มใช้กินในทุกๆวันนี้เป็นการสะเดาะเคราะห์หรือว่าเป็นการขอขมาคือการสะเดาะเคราะห์เนี่ยในสมัยก่อนก็บอกว่าในสมัยก่อนเวลาเราจะไปลอยกระทงนะคะตามความเชื่อก็บอกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็คือลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าลอยเรื่องเกี่ยวกับทุกโรคภัยต่างๆนะคะ บางท่านมีความเชื่อว่าถ้าตัดเล็บตัดผมแล้วก็เอาไปใส่ในกระทงเนี่ยก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะให้เราหายจากการเจ็บป่วยหรือให้เราหายจากความโศกความเศร้านั้นนี่คือเป็นความเชื่อขึ้นอยู่กับบุคคลและอีกประการหนึ่งนะคะประเพณีลอยกระทงเนี่ยนอกจากเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมแล้วนะคะก็ยังมีการขอขมาต่อแม่น้ำนะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำอื่นๆที่เราเนี่ยใช้ในการดื่มใช้กินนะคะที่เราใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันทุกวัน ขอขมาทำไมขอขมาก็เพราะว่า แม่น้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์หรือมีบุญคุณต่อเรามากนะคะเราจะขาดน้ำในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราไม่ได้เราต้องใช้ดื่มใช้กินฉะนั้นก็บอกว่าการขอขมาก็เหมือนกับเป็นการขอโทษในสิ่งที่เราทำผิดต่อแม่น้ำหรือทำสิ่งไม่ดีกับแม่น้ำไม่ดีตรงไหนไม่ดีก็ อย่างเช่นเราเอาสิ่งสกปรกเอาขยะเอาอะไรก็แล้วแต่ที่โยนไปทิ้งลงไปในแม่น้ำนะคะทำให้แม่น้ำนั้นเน่าแม่น้ำนั้นเสียนะคะเราก็เลยต้องไปขอขมาตามแม่น้ำตามลำคลองนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อความแตกต่างของแต่ละบุคคลหรือสถานที่แต่คุณครูคิดว่าการที่เราเนี่ยเป็นการขอขมาขอโทษแม่น้ำที่เรา ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเราเอาขยะไปทิ้งในแม่น้ำเนี่ยหรือทิ้งสิ่งสกปรกในแม่น้ำเนี่ยคุณครูคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอยู่แล้วนะคะเพราะจะทำให้เนี่ย แม่น้ำเนี่ยเป็นไงคะเน่าเสียแล้วก็สกปรกได้ง่ายใช่ไหมคะทีนี้เป็นการขอขมาเนี่ยพระแม่คงคาที่มนุษย์ใช้น้ำได้ดื่มได้กินรวมไปถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลเห็นไหมคะลงไปในแม่น้ำเป็นการ สักการะ รอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่หาดทรายนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นการขอขมา เป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะทำให้เป็นความเชื่อถ้าทำแล้วเรารู้สึกสบายใจทำแล้วทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะก็ ขึ้นอยู่กับบุคคลก็ควรที่จะทำนะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณครูฝากไว้ก็คือเราไม่ควรที่จะเป็นไงคะนำขยะหรือสิ่งสกปรกลงไปทิ้งในแม่น้ำนะคะ เพื่อเราได้ใช้น้ำนั้น ต่อไปนะคะน้ำก็จะได้ใสสะอาดนะคะทีนี้เขาบอกว่ากิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยเป็นการนำกระทงไปลอยในแม่น้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆเป็นการสนับสนุนกิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันลอยกระทงเด็กๆทราบไหมคะว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆเข้าร่วม กิจกรรมประกวดหนูน้อย นพมาศใช่ไหมคะกิจกรรมวันลอยกระทงและก็บางสถานที่เนี่ยมีการจัดกิจกรรมนะคะบางจังหวัดบางสถานที่ก็จะจัดกิจกรรมที่มี การจัดที่แตกต่างกันไปอาจจะมีการละเล่นแบบพื้นเมือง การรำวงเพลงยาวเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอาจจะมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ประวัติวัฒนธรรมประเพณีการลอยกระทงก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกสถานที่ก็จะมีการจัดรณรงค์ เวลาทำประดิษฐ์กระทงเนี่ยเขาจะให้ทำกระทงที่มาจากวัสดุที่มาจากธรรมชาติ วัตถุดิบหรือวัสดุที่มาจากธรรมชาติที่เราสามารถที่จะประดิษฐ์กระทงได้เด็กๆคิดว่าน่าจะมาจากอะไรมากที่สุดคะที่นักเรียนสังเกต มาจากต้นกล้วยใบตองใบกล้วยก้านกล้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ หรือต้นกล้วย ใบตองหรือใบกล้วยนะคะ ที่สามารถเอามาประดิษฐ์เป็นกระทงดอกไม้ที่มาจากวัตถุธรรมชาติก็จะทำให้ ของที่มาจากธรรมชาติเนี่ยจะทำให้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติได้น้อยที่สุดนะคะฉะนั้นเขาก็เลยรณรงค์ให้นำวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาตินะคะจะไม่รณรงค์ให้ทำมาจากโฟมหรือกระดาษนะคะหรืออื่นๆที่มันย่อยสลายยากใช่ไหมคะทีนี้นะคะ กิจกรรมเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูภาพกิจกรรมในปีการศึกษา 2563 ที่เราได้จัดกิจกรรมว่าในตอนที่โรงเรียนของเราเปิดปกติคุณครูได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงให้กับนักเรียนทุกๆคนเลยในโรงเรียนทำอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ กิจกรรมที่เด็กๆได้เข้าร่วมก็คือเป็นการประดิษฐ์กระทง ทางโรงเรียนก็รณรงค์ให้นักเรียนนำวัตถุดิบวัสดุหรือ สิ่งที่จะมาประดิษฐ์ ในกระทงเนี่ยต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นนะคะใบตองใบกล้วยใบตองต้นกล้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ก้านมะพร้าวใบมะพร้าวใบไม้ดอกไม้ที่มาจากธรรมชาติแล้ว คุณครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกๆห้องเรียนทุกๆคนได้เข้าร่วมกิจกรรมกระทงที่เราประดิษฐ์ได้วันนั้นเราเอาไปไหนคะเราเอาไปถวายวัดนั่นเองนะคะทีนี้กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดอีกก็คือเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศมีการประกวดความกล้าหาญการตอบคำถาม การโชว์ความสามารถการแต่งกายที่สวยงามของหนูน้อยนพมาศตั้งแต่นักเรียนอนุบาลการศึกษาพิเศษประถมต้นประถมปลายทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะอย่างสนุกสนานนะคะในวันนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องอนุบาลนะคะ แต่งชุดไทยเข้าร่วมประกวดและได้โชว์ความสามารถของตนเองนะคะรับรางวัลเยอะแยะมากมายในปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่มาจากข้างนอกนะคะ เพื่อเป็นการตัดสิน ให้ยุติธรรมที่สุดและท่านผู้อำนวยการคนหนึ่งที่เป็นประธานและก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เราเชิญมาจากข้างนอกก็คือคุณครูสุนทรนั่นเองเป็นกรรมการในการตัดสินนะคะอันนี้เป็นภาพที่เราประดิษฐ์กระทงเสร็จแล้วนะคะเราก็ลองมาทดลองในการลอยกระทงว่ากระทงที่เราประดิษฐ์กันนั้นจมหรือว่าลอยถ้าจมปรากฏว่ากระทงของเด็กนักเรียนนะคะ เป็นไงคะไม่บรรลุตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ฉะนั้นกระทงของนักเรียนทุกคนเมื่อทดลองแล้วจะต้องลอยเท่านั้นถึงสามารถที่จะใช้ ไปลอยได้ใช่ไหมคะ ถ้าไปถึงลอยปุ๊บจมเลยเป็นยังไงคะมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคะ กระทงที่ดีกระทงที่ถูกต้องก็คือลอยลงไปในแม่น้ำแล้วจะต้องเป็นไงคะลอยไปตามสายน้ำอันนี้เป็นกระทงที่นักเรียนทุกคนช่วยกันประดิษฐ์แล้วนำไปถวายที่วัดหงส์รัตนารามนั่นเองนะคะ เพื่อ จำหน่ายให้กับคนเข้าร่วมกิจกรรมไปลอยกระทง บางท่านก็ไม่มีเวลาที่จะประดิษฐ์กระทงเอง ก็สามารถที่จะมา ซื้อนะคะ แล้วก็เอาเงินเข้าไปบำรุงวัดได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ เป็นการร่วมกันทำบุญ ทีนี้นอกจากนั้นในวันนั้นคุณครูก็ จัดกิจกรรมเป็นการรณรงค์ให้ ทั้งผู้อำนวยการคุณครูบุคลากรและก็นักเรียนทุกคน เป็นไงคะ แต่งชุดไทยสวยงามเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมเรื่องของการแต่งกายด้วยนะคะ คุณครูทุกคนนักเรียนทุกคนก็ร่วมกิจกรรมแต่งกายกันอย่างสวยงามมากๆเลยในวันนั้นนะคะ นอกจากนั้นคุณครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่โรงเรียนแล้ว นักเรียนก็ในตอนกลางคืน นักเรียนก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองนะคะคุณครูขอฝาก ถ้าสมมุติว่าในปีนี้นะคะ ทาง หน่วยงานจัดกิจกรรมให้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงได้ คุณครูขอฝากนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนต้องไป กับผู้ปกครองกับผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะเกิดอันตรายนะคะ ในขณะที่ลอยกระทงในแม่น้ำนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นเวลานักเรียนไป นักเรียนไม่ควรที่จะไปกับเพื่อนๆ หรือกับเด็กๆในรุ่นราวเดียวกัน ต้องบอกผู้ปกครองก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ทีนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นักเรียนก็สามารถที่จะไปเปิด ย้อนดูหรือไปดูในคลิปวิดีโอ YouTube ของ ท่านอื่นๆนะคะ เพื่อ เป็นความรู้ของเราได้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 19 เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอนะคะ กิจกรรมตอบคำถามหรือรูปแบบการลอยกระทงออนไลน์ให้กับคุณครูประจำชั้นส่งให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ